ห้องมืดสนิท อากาศหนักอึ้ง เหมือนมีใครนั่งทับอก ลืมตาขึ้นมาก็ขยับตัวไม่ได้ แขนขาชาไปหมด พยายามจะร้องเรียกใครสักคน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเงาดำทะมึน ค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จากมุมห้อง มันสูงใหญ่และไร้รูปร่าง จ้องมองมาที่ฉันด้วยความว่างเปล่า พยายามดิ้นรนสุดชีวิต แต่ร่างกายก็ยังคงเป็นอัมพาต เงาดำนั้นแตะลงบนตัวฉัน ความเย็นเยียบแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ก่อนทุกอย่างจะดับวูบไป ฉันสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว มองไปรอบๆห้อง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกหนักอึ้งที่อกยังคงอยู่